สวัสดีครับ อ้าวทั้งหมดแถวตรง อ่าดูกรรมการครับวันนี้เราได้ผู้ตัดสินกลางมาจากพี่ปสาม โอ้ยปสี่แล้วบ่
พี่นิวปสาม
พี่นิวอยู่ปสาม เออพี่มนแคนอยู่ปสี่พี่ท็อปอยู่ปสี่ มาอาสาที่จะมา ตัดสิน การแข่งขันฟุตบอลชายระหว่างสีฟ้า พบสีแดงครับผลจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ อาเชิญ สัมผัสมือนักกีฬาสัมผัสมือ
พันมือว่าสิพันมือ
สัมผัสมือ
อ่ะสีฟ้าเดินสีฟ้าเดิน
นี่ลูกฉันสอนไว้เพื่อนโฟกเขารู้เห็นไหม
อ่าไปเออ
อย่าทำแรงอย่าทำแรงไม่เอา
หลายคนหลายคนกัน ไปเร็วๆเว้ย
ถอยถอย
เอาดี
อ่ะหัวหน้าครับเป่ายิงฉุบครับไหนหัวหน้า
หัวหน้ามาหัวหน้า
กัปตันทีมมาซ้อม
เออกัปตันทีมมาหากรรมการ
เป่ายิงฉุบ โอส้มโอส้ม
กัปตันทีมสีแดงกัปตันทีมสีแดง
ต้องเว้าเล่าได้จังคู่โอส้มบอลบอลโอส้ม
บอล
บอลโอส้ม
กัปตันนี่
เอาแดงหรือเคลียร์ แดนไหน
เร็วเร็ว
เอาแดนเอาแดนหรือเคลียร์
เอาเร็วเร็ว เอาแดน โอ้
เออ
มันพูดออกไปแล้วไปเอาแดนไปเออไป
เอาแดนพุ่นบ่
อ่าสีแดงเป็นฝ่ายเคลียร์ เล่นก่อนนะครับ อ่าดูนะครับการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ประถมชายนะครับ เรามาลุ้นมาเชียร์กันนะครับว่า จะเป็นยังไงผู้ตัดสินของเรา นะครับอาสามาจากปสามครับพี่นิวพี่คิคาดะ คิคาดะเป็นผู้ตัดสินครับ ไลแมน โอเคไลแมนพร้อม ประตู
ดีนะลูก ยกมือยกมือ
เธอวิ่งฝั่งนี้นะ ไอ้ ท็อปท็อปเธอวิ่งฝั่งนี้นะเออวิ่งมาถึงตรงกลางนะ ไปอยู่คนสุดท้ายของ
ไปเลยไปเลย
อ่าเริ่มขึ้นแล้วครับการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้ว สีแดงเป็นฝ่ายบุกก่อน ตอนนี้พี่กีนิว
โฟกเร็วๆโฟกโฟกอย่ารอ
พี่แพงอ๋อครับลูกนี้ออกทุ่ม
มันไม่มีตัวส่งโฟก ต้องช่วย
อ่ะสีฟ้าเป็น
โยนเหนือหัว
ผู้ทุ่ม
โยนเหนือหัว โยน
อ้าว อ่าดูครับปฐมชายครับ สนุกเลยทีเดียวกีนิว ไปแล้วกีนิวไปแล้วครับ สีฟ้ากับสีแดงใครจะเป็นฝ่ายชนะ มาลุ้นกันออก อ่ะสีฟ้าทุ่มครับเข้าไปลูกเข้าไป ลุ้น กีนิว เออการทุ่มก็อย่ายกขานะลูก ไปแล้วครับเอาละสีฟ้าเอาไปแล้วครับพี่บอลพี่บอลได้ลูกนี้ ยิงลูกนี้เสียดเสาไปโอ้โห แม่พี่บอล พี่บอลกระชากบอลลูกนี้ เตะมุมเตะมุม มุมมุมมุม มุมมุม
กาเฟลหน้าประตู หน้าประตู บังไว้
เป็นลูกเตะมุมของพี่บอล อ่า
บอลบอล บอล บอล
เออเออ ไลแมนไลแมนต้องมาอยู่นี่เออไลแมนมายืนอยู่ตรงนี้ ไลแมน เอา
ระวังเตะใหม่เด้ออัดไปโอด เอออัดเล่นเล่น จุดโทษครับจุดโทษ
ว้า <laughs> แฮนด์บอลนะครับเมื่อกี้ครับ
จุดโทษจุดโทษพี่จุดโทษ
ถอยไปอีกจุดโทษถอยไปอีก
จุกเลย
โอเคต้องเอามือที่ละจับ ถอยออกถอยออกจีเนียว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะดูกดเล่นนี่ยังเวลาน่ะ เอายิง โอ้โหเข้าไปแล้ว โอ้โห ไปเอาบอลขึ้นไปขี้กระดัก เอาจีเนียวมาเริ่มไหม
บอลมา
ฮะ เข้าอยู่ครับเข้า อ้าวสีฟ้า
สีฟ้ามาเคลียร์
อ้าวเลยเริ่มเล่นแล้วกินนิ้ว กินนิ้ว เคลียร์ที่เราเคลียร์มา เคลียร์มาเคลียร์เลย เอา เล่นนะนะเล่นนะนะ เออไป ออกออกออกเป่าแรงๆหน่อยสิ อ่ะลูกทุ่มของสีฟ้า อย่ายกขานะลูก ทุ่ม เอาละบอลได้บอลอีกแล้วโอ้โหประตูสกัดออกมา เอาละเมื่อกี้ลูกอะไรนิว หนึ่ง สีแดง หนึ่ง อ้าวเตะมุมบ่ สีแดงได้หนึ่ง อ่ะไปตั้งไปตั้ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ
ว่าป้าบังก็ไว้นี่
เออเออเออ ไปไป มันไม่ได้เจตนา ไม่ได้เจตนาเพราะว่ามันชนแบบนั่นอ่ะเล่นต่อเล่นต่อ อืม อ่ะตั้งเตะตั้งเตะ อ่ะลูกตั้งเตะ กินเนี้ยเตะขึ้นไปจ้ะล่ะ เอาบอลขึ้นมา เอาขึ้นมาอีกเอามาตั้งตรงนี้นี่ ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยเออตั้งตรงนั้นเออ เออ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 เอา ตกกันลงมาน้ำเลยจีล่ะ เอาตีนิ้ว โอ้ยเฉียดเสาไป เอาเป็นลูกประตูเล่นเลยนะ เอาบางนิ้วไป อ่าตั้งเตะตั้งเตะ เตะแห้ง อ่ะ วางลง เตะแรงๆเตะไปให้นู่น ไอ้หน่อยนะให้ไปให้ไอ้หน่อยนู่น ไหนไอ้หน่อยนู่น ฮะ เซฟเซฟ โอ้เข้าไปอีกแล้วโอ้ไปหยุดบอลให้เขาทำไม สองประตูต่อศูนย์ มาเริ่มไหม ไหนคือพวกยิ่งแน่ล่ะหน่อย เอามาตั้งไหม เอาไหนเคลียร์เฮ้ยกองหน้าเราอยู่ไหนหมดวะ เอาเล่น อ่ะเล่น จากอะไรล่ะ
เจ็ดนาทีครับ
เออเอาสิบนาที
ว้ายเล่นต้มเหรอครู
เป่าสองเทือเด้อคันคันเบิดเวลาเด้อ ปิดปิดเออ ซาดูดิโอ โอ้โห super save ครับอ่า ดาวซันโวนะครับ โอ้โห นี่ครับ พี่บอล ไปไปเริ่มไหม เอา เอาหน่อย ครับ เอา ไปเอา เอา เอา เอาเอ้ยอย่าไม่เป็นไรเล่นต่อเอา เฮ้ย ออกยกธงยกธงเออ ลูกทุ่มของสีฟ้า ส สีแดงวะ เออเอาทุ่ม
เป้าแล้วเป้าแล้ว
ทุ่มที่ละ
แปดนาทีแล้วครูบอกสิบนาที
อ่ะประตูเล่นบอกเขา เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมา มาลุ้นกันครับอ่ะตั้งเล่นอ่ะสีฟ้าตั้งเล่น อ่ะพอประมาณนี้อ่ะขึ้นไปถอยขึ้นไป เตะขึ้นไปแรงๆให้กินเนียวเตะ อ่ะแพง ไป เอาแพงแพงลูกนี้โอ้ยาวขึ้นไป ออก อ่ะสีฟ้าได้ทุ่ม
บอล บอลหน้าเลย
ไป
เลย
เอาเลย ไป
เข้าลูกไปเข้าเลยเอา
เตะไปเป๊ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ว้าย ว้าย เออ อ้าวโอ้โอ้โอ้จับจับจับเออ โยนขึ้นมาเสก คว้างขึ้นมา เนี่ยแฮนด์บอลแฮนด์บอล แฮนด์บอลแฮนด์บอล อ่า แฮนด์แฮนด์ ไม่ไม่ แฮนด์บอลมานี่ สีฟ้าเตะขึ้นไป เวลาเท่าไหร่ล่ะ
กูขวามึงไปล่อกูขวา
เดี๋ยว เดี๋ยว
สิบนาทีแล้ว
เออให้มันเตะไปก่อนจีนะ ตัวเป่านะเอา เอาเป่า เป่าง่ายๆกันทีแล้ว ปิด หมดหมดเวลาครึ่งแรก หมดเวลา